おはようございますね。先生のムンです。Tubkaew 幼稚園で日本語を教えていますね。今日は家族の単語を勉強しましょうね。皆さん、やってみようね。一生懸命です。勉強しましょうね。สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็เด็กๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเซนเซน้ำอุ่นในกิจกรรมเสริมพิเศษภาษาอะไรคะ ภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เซนเซจะมีอะไรมาสอนกันนะคะ เด็กๆนะคะ ไปทายกันดีกว่านะคะว่าวันนี้เซนเซจะมีมาคำศัพท์ในเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะจะมาสอนเด็กๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะそれでは先生今からね、このはハンカチです。このはハンカチですね。ハンカチは先生は何を作っていますか？皆さん知ってますか？ね。今日は先生このハンカチを作るは何ですか？皆さんは考えてくださいね。วันนี้นะคะเซนเซนะคะจะมาทำอะไรให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูนะคะว่าอันนี้คือรูปร่างของอะไรเอ่ยเนะปิงปองจ้าจ้า皆さん知ってますか？งำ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 บัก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 ね。皆さん知ってますか？ピンポンピンポンね。バナナです。バナナ家族勉強しましょうね。วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องครอบครัวของอ่าคุณพี่กล้วยกันนะคะ ซึ่งครอบครัวก็ต้องมีพ่อแม่ลูกแล้วนะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ไปพร้อมๆกันนะคะ一番目ね。一番目はパパバナナパパバナナパパนะคะก็แปลว่าคุณพ่อให้เด็กๆทำท่านี้นะคะปาปาบานาน่า二番目ねต่อไปนะคะคำที่สองนะคะที่จะเรียนรู้ในเพลงนี้นะคะ ในเรื่องของครอบครัวของฉันนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำที่สองกันนะคะ ต่อไปมาม่าบานาน่ามาม่าบานาน่ามาม่าก็คือคุณแม่นั่นเองนะคะ banana ก็คือกล้วย คุณแม่ที่เป็นรูปกล้วยนะคะ เด็กๆนะ ต่อไปนะคะซังบังเมเนะซังบังเมโคบานาน่าโคบานาน่าโคนะคะจะแปลว่าลูกลูกกล้วย มีพ่อมีแม่แล้วก็ต้องมีลูกกล้วยโมยไก่ยัดเตมิโยเนะเดี๋ยวเรามาทำกันอีกหนึ่งรอบนะคะปาปาบานาน่าปาปาบานาน่า二番目ねママバナナバマバナナ三番目ねโค banana โค banana 皆さん練習しましょうねถ้าเด็กๆนะคะ ฝึกซ้อมอคำพูดนะคะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกกล้วยนะคะ เด็กๆก็จะสามารถร้องเพลงนี้ของเซนเซได้もう一回話しますねอีกหนึ่งรอบนะคะ パパ banana ママ banana コ banana 皆さん一緒にやってみてねเซนเซนะคะจะทำให้เด็กๆดูก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วเด็กๆนะคะจะมาฝึกฝนไปพร้อมๆกับเซนเซนะคะ さんはいバナナのパパはパパバナナバナナのママはママバナナバナナの子供は子バナナパパバナナママバナナ子バナナ皆さんやってみようねเด็กๆนะคะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะคะもう一回歌いましょうね一緒にやってみようねเดี๋ยวมาดูเซนเซทำนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะバナナのパパはパパバナナバナナのママはママバナナバナナの子供は子バナナパパバナナママバナナ子バナナ皆さん一緒にやってみてねเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ครอบครัวของคุณพี่กล้วยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ皆さん一生懸命ですねさんはいバナナのパパはパパバナナバナナのママはママバナナバナナの子供は子バナナパパバナナママバナナ子バナナ皆さんもう一回話しますね。バナナのパパはパパバナナ。バナナのママはママバナナ。バナナの子供は子バナナ。パパバナナ。ママバナナ。子バナナเป็นไงคะ ครอบครัวของพี่กล้วยก็จะมีอะไรเอ่ย คุณพ่อ คุณแม่ และก็ลูกกล้วยใช่ไหมคะ เด็กๆนะคะ楽しかったですかสนุกไหมคะ ถ้าสนุกขอเสียงเย้ให้เซดังๆเลยค่ะ เย้皆さん一緒に歌いましょうねเดี๋ยวเรานะคะลองมาฝึกร้องซ้อมอีกรอบหนึ่งนะคะ ดูเซนเซก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยไปฝึกซ้อมอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ ไปทำพร้อมกับเซนเซเลยนะคะさんはいバナナのパパはパパバナナバナナのママはママバナナバナナの子供は子バナナパパバナナママバナナ子バナナ皆さん一生懸命ですね。頑張りましょうね。楽しかったですか？今日はありがとうございましたね。
วันนี้นะคะเด็กๆนะคะก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของครอบครัวของพี่กล้วยนะคะ ซึ่งมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกนะคะ มีทั้งหมด สามคำศัพท์นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าใครนะคะดูคลิปของเซนเซแล้วนะคะ สามารถทำท่าทางตามคลิปวิดีโอได้นะคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอนะคะ มาให้เซนเซดูด้วยนะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอต่างๆที่เด็กๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ได้ส่งมาให้เซนเซดูนะคะเซนเซได้ดูทุกคลิปเลยนะคะเซนเซขอชื่นชมทุกๆคนเลยนะคะ 皆さん上手ですね拍手ねเซนเซขอตบมือให้เสียงดังๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะเซนเซก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะ今日はありがとうございましたね。さようなら。